สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Variety Today by สายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ วันนี้ดิฉันมาพร้อมกับหุ่นยนต์น่ารักสองตัวก็คือว่าเจ้าน้อง โอมกับเจ้าน้องนโมเนี่ยนะคะ เป็นหุ่นยนต์ที่มีการเคลื่อนไหวเลียนแบบมนุษย์ได้คล้ายคลึงทีเดียวนะคะ สามารถขยับตัวไปมาได้หลายส่วนเลยค่ะ นี่เป็นผลงานของคนไทยนะคะของฟีโบในมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีค่ะ นี่เป็นหนึ่งในสาขาวิชาที่ประเทศไทยกำลังต้องการบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถทางด้านนี้ แล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีอีกหลายหลักสูตรด้วยกัน ซึ่งควรจะมีการส่งเสริมให้มีการเรียนการสอนขึ้นในประเทศไทยค่ะ ดิฉันจึงมาที่นี่เพราะว่าเขามีการจัดงาน สี่ หลักสูตรเทคโนโลยีเพื่ออนาคตนะคะ จัดโดยสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีชั้นสูงหรือว่าไทยเอสที ซึ่งอยู่ในสังกัดของกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ นอกจากเทคโนโลยีหุ่นยนต์นะคะ เรายังต้องการคนที่มีความรู้ความสามารถเรื่องของเทคโนโลยีเกี่ยวกับรถไฟความเร็วสูง รถไฟฟ้า เทคโนโลยีการเกษตรชีวภาพพันธุวิศวกรรมต่างๆอีกด้วยค่ะ เราจะไปดูงานในภาพรวมกันก่อนนะคะว่าเขามีเนื้อหาสาระแล้วก็อยากจะให้คนนั้นหันมาเรียนในวิชาเหล่านี้กันอย่างไรบ้างนะคะ ให้น้องโอมกับน้องนโมพาไปดูงานกันก่อนเลยค่ะ
หน่วยงานสถาบัน วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีชั้นสูงเนี่ย สังกัดสำนักงานคณะกรรมการนโยบายวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมแห่งชาติ ก็มีการทำวิจัยมีการทำสำรวจมานะครับว่าประเทศไทยต้องการกำลังคนทางด้านไหนบ้างเราก็จะสนับสนุนเช่นทุนการศึกษา ทุนในการสร้าง ห้องปฏิบัติการเฉพาะนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเราก็กำกับการเรียนการสอนในหลักสูตรนั้นด้วย เพื่อให้ไปตรงตรงความตรงตามเป้าหมายที่เราต้องการ
หลักสูตรหนึ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งนะคะ ก็คือหลักสูตรสาขาวิชาวิศวกรรมขนส่งทางราง ที่เปิดโดยสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังค่ะ เป็นหลักสูตรแรกที่เปิดในประเทศไทย แล้วยังเป็นหลักสูตรแรกที่เปิดในอาเซียนด้วยนะคะ นี่ก็เป็นการจุดประกายอย่างหนึ่งในการเปิดหลักสูตรให้รองรับการพัฒนาประเทศค่ะ
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับโดยคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับได้เปิดหลักสูตรที่เราเรียกว่าวิศวกรรมขนส่งทางรางซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยนะครับที่เราเปิดหลักสูตรเพื่อพัฒนาบุคลากรนอกจากนั้นแล้วนะครับวิศวะลาดกระบังนะครับผลิตบุคลากรเพื่อที่จะเป็นผู้ประกอบการนะครับ ของตัวเองด้วยนะครับเป็นสามารถสร้างธุรกิจจากตัวเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเป็นโอกาสสำคัญซึ่งสามารถทำธุรกิจส่วนตัวราชการและแน่นอนครับบริษัทรถไฟฟ้าปัจจุบันมีการขยายมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นทางเลือกสำหรับน้องๆมีมากจริงๆ
นอกจาก เจ็ด สถาบันที่นำร่องหลักสูตรต่างๆที่น่าสนใจเหล่านี้แล้วนะคะ เชื่อเหลือเกินค่ะว่าสถาบันการศึกษาต่างๆทั่วทั้งประเทศต่างก็ต้องวางยุทธศาสตร์เร่งสร้างหลักสูตรเพื่อปั้นบุคลากรให้รองรับกับการพัฒนาประเทศให้ทันอย่างแน่นอนนะคะ อย่างน้อยในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า ซึ่งเราจะต้องก้าวสู่การเป็นสมาชิกประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เราจะได้เป็นศูนย์กลางในหลายๆด้านในอาเซียนได้อย่างแน่นอนนะคะ เข้าไปพูดคุยเรื่องนี้กันต่อได้ในช่องทางสังคมออนไลน์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอค่ะ วันนี้ Variety Today by สายสวรรค์ขยันยิ่งลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ